กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมพจแมน Channel กันอีกแล้วช่วงนี้ลงคลิปบ่อยหน่อยหวังว่าจะไม่เบื่อกันนะจ๊ะ ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงคือตอนนี้มีข่าวดีว่า ช่องพจแมนของเราสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะใครอยากสนับสนุนผมก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้เลยลิงก์อยู่ตรง description ด้านล่างคลิปก็จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค โอ้โหปู่ตื่นเลย เราทำเสียงดังไป เรามาเป็นสายแบบไม่ stealth ไงไม่งั้นถ้าสมมติเราทำอะไรแบบเก็บเสียงนี่น่าจะช้ามากๆอ่ะ ก็เปิดเสียงไปเลยละกันเขาเรียกว่าสายตัวล่อตัวล่อ เอาง่ายๆสายตายก่อนเนี่ยว่างั้นเถอะ ผมมีมีดกระดูก2อันว่ะ Leatherface อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปถ่วงเวลาให้เพื่อนแบบจังหนับเลยนะ เท่าที่ทำได้ เพื่อนจะได้เล่นง่าย อยู่นู่นอยู่นู่นข้างหน้าข้างหน้า อุ้ยมันเปิดประตูมา โอ้ยติดตัวมันบังประตู ผมวิ่งก่อน ไปเพื่อน อยู่ดีๆเขาก็เปิดประตูมาไม่คิดว่าจะเปิดนะเมื่อกี้นึกว่าจะไปแล้วไปเลย เขาทำลายโต๊ะตรงนี้ไปแล้วตรงนี้เล่นยากแล้ว เอ้าใครล็อกเนี่ย ชิบเป่งแล้ว Leatherface ล็อกเหรอ เขาอยู่ไหนไม่รู้ว่าตอนนี้โอ้เพื่อนเปิดประตูแล้ว เยี่ยมเลย ผมเนียนก่อน Leatherface อยู่ไหนแล้วไม่รู้ เพิ่งเห็นว่าด่านบ้านอีกแล้ว เกมมันก็มีหลายด่านนะทำไมผมได้เล่นอยู่ด่านเดียวเนี่ย เขาอยู่ซ้ายเนี่ย เขาเลื่อยโต๊ะว่ะไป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  แล้วแทงไปก่อนหนึ่งมีด ทักทายไปก่อนหนึ่งมีดไปแล้วครับ เขาเรียกแทงแล้วเพ่นแทงแล้วเพ่น ใส่ชิ่ง เขาเลื่อยต่อปะ อุ้ยเหมือนจะเลื่อยต่อ หมุนไม่ทันแน่เลย อู้กันไม่ทัน แทงไปก่อนละกัน ไหนๆก็วิ่งมาแล้ว แอบตู้เลย เฟฟ โคตรเนียน ไม่มีทางจับได้บอกเลย เขาวิ่งไปขวาแล้ว <laughs> จอเขาล็อกอยู่นะเมื่อกี้ เลยออกมาได้ เอามีดก่อน อาวุธหมดอาวุธหมด สองอันเลย มา ไอ้หย่อยเหรอไอ้หย่อยผมมียาจำไว้ก่อน เราต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันแน่ๆครับ เราเล่นแบบดุเกินเนี่ยเพื่อนน่าจะเล่นเนียนกันหมดนะเดี๋ยวผมเล่นแบบไม่เนียนไม่เนียนให้ สายเปิดตัวตนไง เขาเลื่อยว่ะ เห็นปะเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นแทงไปก่อนหนึ่งที ไปแล้ว เฮ้ยประตูวาล์วเปิด เพื่อนทำงานเร็วจังอะ ถ้าเขาเลื่อยต่อเสร็จโอ้โหเขาไม่เลื่อย โดนไป2ที เลือดเหลือ 30% นึกว่าเขาจะเลื่อยโต๊ะต่อเมื่อกี้ ฮิวก่อน
Use this?
หย่อยบอก no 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 ไม่โดนแบบเดิมซ้ำๆหรอกไอ้หนู ว่าไอ้นี่มันแทงหลังกูเกิน มีคนเอาวาล์วไปใส่แล้วนะ แต่ผมน่าจะไปไม่ทันน่าจะปิดก่อน เดี๋ยว
Yes.
ไอ้กุ๊กมันส่องผม เดี๋ยวผมไปดูวาล์วก่อนว่าวาล์วอยู่ไหนเพื่อนไม่ได้บอกอะไรไว้ วาล์วอยู่ตรงนี้ไหมอ่ะผมไม่อยู่ วาล์วอยู่หลังบ้าน เราไม่ต้องหา key item แล้วด้วยนะ เพื่อนเหมือนไปเปิดแล้วรอบหนึ่ง
How do we get out of here?
ต้องไปเปิดซ้ำอีกรอบหนึ่ง
Think.
ตรงนี้เพื่อนเปิดอยู่ โอเคไหวชิวไหวชิวตรงนี้ ตัววาล์วปิดแล้ว ผมต้องหาจังหวะไปเปิดอีกรอบหนึ่งผมว่าออกวาล์วง่ายสุดนะตอนนี้ไม่ต้องหา key item แล้วด้วย เพื่อนเซตไว้ละ
I don't see him.
แล้วกุ๊กมันเฝ้า ใช่ไหมกุ๊กมันเฝ้า ไม่ได้ แอบกุ๊กมันเฝ้าเครื่องใครมาเนี่ยแอบก่อน สายแบบ สู้ๆแอบแอบสู้ๆแอบแอบเกมนี้สู้เกินก็ไม่ไหวนะเขามี3คนแต่เขาเรียกแบบหมั่นหน้าเราเกินเขาเรียกเพื่อนมาลุมเนี่ยแตก เขาจะขำเราแบบในใจ แล้วใครมันอยู่ใกล้ผมเนี่ยอยู่ใกล้มาก แวบแวบแวบอยู่เนี่ย โอ้เพื่อนออกบ้านได้แล้ว ผมจะออกวาวเนี่ยตอนนี้แต่กุ๊กมันเฝ้าปะถ้ากุ๊กมันไม่เฝ้าผมได้อยู่นะไปดูอีกทีนึงดีกว่า โหแล้วใครล็อกเนี่ย ชิบเป่งแล้วต้องอ้อม
Everywhere I turn, there they are.
ทางนี้ได้นะเดี๋ยวไปดูอีกทางหนึ่งก่อน ผมไปหาฟิลเตรียมไว้ด้วยแล้วกัน
Enough.
มีไหมนี่ไงฟิล เผื่อไว้ครับเผื่อไว้ มีทางออกหลายทางดีกว่า เดี๋ยว มันไม่เห็นมันไม่เห็น รอดตัวไป เดี๋ยวไปดูวาวก่อนครับว่าเขาเฝ้าหรือเปล่า ใครมันอยู่แถวนี้นักหนาเนี่ย ผีมันโซนในบ้านยับเลยเนี่ยตอนนี้
They're everywhere.
ผมเสี่ยงมากเลยนะตอนนี้ หยอยอยู่ด้านหน้า ตรงนี้เปิดแล้ว จุกได้
I knew they were here somewhere.
ไม่ไหวไม่ไหวมัน มาเนียนกิฟ เดี๋ยวผมจะไปดูวาวนะไอ้กุ๊กอ๋อไอ้กุ๊กออกมาแล้ว
I gotta stay hidden.
นึกว่ามันจะเฝ้าตลอดชีพ
Somehow.
ถ้ามันไม่เห็น ถ้ามันเฝ้านี่เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปเปิดฟิลเลยเดี๋ยวเหมือนเขาจะออกมาแล้ว ทันหรือเปล่าวะ น่าจะทันครับต้องลองดูปู่ร้องพอดีอีก เวลอะไรแล้วอะ เวลหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ปู่ยังเวลน้อยอยู่ เหมือนตอนนี้เขาไม่ค่อยให้เลือดปู่นะเหมือนเพิ่งมาให้เนี่ย เพิ่งเวลหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีไก่โอเค
It's too quiet.
เปิดเลย
Much too.
คุกไปแล้วด้วย ต้องเนียนๆก่อนนะ เปิดแล้วแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เขาน่าจะมากันนะผมว่า เดี๋ยวผมรอสตันเขา ที่จริงมันต้องมีมีดอีกอันหนึ่งอ่ะอันนี้คือกันได้แน่ แต่มีแค่สตันของ skill ผมว่ากันไม่ได้ว่ะอาจจะได้แบบเหลือนิดนึงอ่ะ อาจจะต้องเปิด2รอบ มาแล้วว่ะเขามากันแล้วเขามากันแล้ว เดี๋ยวผมรอจังหวะไปแบบ tackle เขาไง เอาให้แบบขาเสียเลย ไอ้กุ๊กมันแก่แล้วด้วย ทำอะไรเราอย่ายุ่งกับวาวอย่ายุ่งกับวาวไปแล้ว ต้องแอบอีกรอบหนึ่งนะผมว่าเขากันได้ตาเนี้ยรอบเนี้ย แต่ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่านะ อยากมีมีดอีกอันนึงอ่ะ วิ่งไปแทงหลังก็ตอนเนี้ยไหวเลย ประตูเปิดแน่ๆ ถูกกันทันด้วย น่าจะเหลือนิดเดียวอ่ะแบบอีกนิดเดียวอ่ะเปิดแล้วอ่ะ เขาไปแล้ว ขอให้ไม่เฝ้าต่อนะ เขาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้นู่นไปไอ้นี่มา ทำงานแบบทีมเวิร์ก อ๋อเขามาเก็บเลือด เขามาด้วยกันนะกุ๊กกับไอ้ตัวเนี้ยตุ้งติ้งเนี่ย ผมว่าผมไปเปิดใหม่ได้วะ สวยเพื่อนมีเพื่อนล่อให้แล้ว เพื่อนไปปักอกปู่เมื่อกี้ ผมยังเสียวๆอยู่ว่ะ ก็ค่อยไปแล้วกัน ไอ้กุ๊กล่าสุดไปทางแบตอะ มันน่าจะวิ่งกลับมาทันนะที่จริง งั้นผมต้องเปิดแบบไม่เก็บเสียงอะเพราะว่ามันเหลือนิดเดียวอะ โอ้โหดูเกวัตดิ เกวัตมันจะตันหลอดอยู่แล้วอะประตูใกล้เปิดเต็มทนแล้วน่ะเขียวแล้วอะ นิดเดียว เปิดไปเลยสวย ไปเพื่อน
Gotta get out of here.
สวยเปิดแล้ว Leatherface มาแล้ว ทันปะวะ
They're all over.
ไปมุดตรงนี้ แฟบ ไปครับเลี้ยวซ้ายเลย หักซ้ายเต็มข้อ
My eyes peeled.
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ว่ะผมต้องจุก Leatherface ก่อนมันชาร์จมา มุดข้างหน้าทันเป้า ปี๊บ พอดีเป๊ะ เขาติด stun เขาติด stun จังหวะนี้แหละจ้ำเลย ฉีกให้ขาดฉีกให้ขาด ไปเพื่อน รอดแล้ว ไอ Leatherface เลื่อยดับเลื่อยมันดับ <laughs> นี่ไงโดนไปดิยืนมองเลย มาจับหน่อยเร็ว รู้สึกนิสัยไม่ดีเลย ไปดีกว่า เดี๋ยวเขาจะขำว่าประตูมันปิดแล้วเราออกไม่ทันนะก็จีจีครับผมเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกัน ว่าจะรอดไหมนะ มาแล้วจ้าผมโดนแย่งรีแลนด์ว่ะตาเนี้ย ต้องเล่นน้องจูลี่ แต่จูลี่ก็ได้อยู่เขาวิ่งไว แต่น่าจะเล่นแบบสู้ผียากแล้ว ตอนนี้เหมือนผีจะเวลเยอะนะผมว่าผมไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่า เขาน่าจะเล่นเก่งกันอยู่อะ โอ้ด่าน Structure House ว่ะได้เล่นด่านอื่นแล้ว ข้างหน้ามี pick lock พอดีเลย เอามาก่อนเลย2อัน หวาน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  ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเล่น stealth หรือเปล่านะ อ่าฮ่าได้คำตอบแล้ว เพื่อนไม่น่า stealth นั้นเรา stealth ให้เราต้องไปทำ quest ให้เพื่อน นิ่งแป๊บปู่ร้อง ทำไม Leatherface เหมือนอยู่ใกล้จังอะ ชิดติดขอบสนามไปก่อนฉีกก่อน เดี๋ยวแตก เดี๋ยวไปหาที่เปิดประตูแป๊บหนึ่ง ข้างหน้าไม่แน่ใจมีประตูป่ะผมจำไม่ค่อยได้ด่านนี้ด่านนี้มันใหญ่มากเลยนะ
This might fit in the door.
อ๋อใช่ใช่ใช่ข้างหน้ามีอยู่ ประตู ด้านซ้ายครับ เดี๋ยวเปิดประตูนี้ไปเลยดีกว่า จังหวะเปิดประตูเนี่ยลุ้นสุดแล้วมองอะไรไม่เห็นไง ฟังได้แต่เสียง สวย โหแล้วเพื่อนเพื่อนเต็มเลย เพื่อนมาออกประตูนี้ก็หมดเลยอะ เราต้องจำไว้นะ ว่าประตูไหนเปิด ผมว่าตอนนี้ประตูใต้ดินเปิดน้อยแน่เลยผมไม่ได้อยู่เปิดด้วย ออกมาด้านหลัง เดี๋ยวเนียนก่อนแล้วกันผมดูลาดเราแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีฟิลด้วย ฟิลน่าจะอยู่ข้างหน้าครับไม่ขวามือก็ซ้ายมือนะมี3ที่อะด่านเนี้ย เดี๋ยวแอบก่อน ตอนนี้เราต้องเล่นเนียนหน่อยอะ ซิซี่อยู่ซ้าย
Please,
อย่าเจอนะจ๊ะ
don't let that thing
เขาเดินวนอยู่แถวเนี้ย เพื่อน อย่าโป๊ะนะ แตกด้วยเลยนะ เหมือนเพื่อนไปเปิดประตูแบต
Okay.
ใช่ไหมใช่เพื่อนไปเปิดประตูแบต เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่า มีฟิวอยู่ตรงไหนนะ แต่ได้วางแผนถูกไง ถ้าฟิลอยู่ซ้ายนี่ผมจะไม่ออกเพราะออกยากเกินกล่องฟิลมันอยู่ติดปูเกินไป แต่ถ้าฟิลอยู่ข้างหน้าอาจจะออกฟิลได้ ตรงนี้มีไก่ด้วย ต้องค่อยๆเดินไม่งั้นแบบไม่เนียนไง ไอฮิกไชเกอร์อยู่ข้างหน้า
Good.
เอายามาก่อน
This'll help.
ช่องมันว่างช่องมันว่าง ตรงนี้โหตรงนี้ไม่มีฟิวอีก ฟิวตานี้เกิดแย่มาก ฟิวตานี้น่าจะเกิดฝั่งซ้ายหมดเลยอะฝั่งใกล้ปู่อะ ออกลำบากแล้วเนี่ย ถ้าจะออกฟิวอะ เดี๋ยวต้องเนียนแป๊บหนึ่งนะ เขาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยเนี่ย 2-3 ตัวเลย เนี่ยเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวปู่ร้อง แล้ว มาแอบตรงไก่พอดี เดี๋ยวเพื่อนออกแล้วเหรอ2 คนแล้วด้วย อ๋อคอนนี่เมื่อกี้มันเปิดแบตนี่ นั้นเขาน่าจะออกทางแบตครับ น่าจะออกทางประตูด้านหน้าเราเนี่ย ไฮเกอร์มันเห็นเรานั้นน่ะเมื่อกี้ไปก่อนไปก่อนไปก่อน นี่ครับประตูด้านหน้าเลย จำได้ว่าเขามาเปิดนะกับแอนนา ออกไปทั้งคู่แล้ว ขอไปด้วยได้ไหม มีใครอยู่หรือเปล่าฆาตกร เหมือนจะไม่มีนะ ไม่มีก็แย่แล้วซิซี่อยู่ โอ้ไม่ได้ต้องแอบ ต้องเนียน ต้องเนียนก่อนผมเกลียดสุดแล้วไอ้ซิซี่เนี่ยเอาจริง ตีแล้วติดเซตัวโกงกัน ต้องรอซิซี่เขาไปก่อนอ่ะ ผมโผล่ไปแตกแน่เลยเขาน่าจะเปิดแบตแล้วนะตอนนี้ เขายังไม่เข้ามาอีกเหรอ เขาเอ้ยใจเย็นใจเย็น จอมันส้มแล้วมันเสียว ตานี้เล่นโคตรเนียน ไปยัง ยังไม่ไปอีกเหรอกูอยู่นานเกิน เพื่อนอีกคนไปออกฝั่งอันนี้ละแบตไม่ใช่แบตอะไรนะเครื่องปั่นไฟ ซี่ไปแล้วซี่ไปแล้ว ผมไปได้ละ โอ้โหแล้วปู่มาร้องจังหวะ โคตรแย่ ตรงนี้น่าจะเพื่อนเซตไว้หมดแล้ว แต่เขาน่าจะเปิดแบตแล้วครับผมอาจจะต้องไปปิดแบตอีกรอบอย่างนั้นเนี่ย เขาเปิดไว้จริงด้วย ปิดเลยแล้วกันซีนไปแล้วเมื่อกี้ ประตูก็น่าจะเปิดแล้วเพราะว่าเห็นคอนนี่ออกไปแล้ว ปู่เวล2ไหวอยู่ สบายผมรอดแล้วเนี่ย น่าจะรอดแล้ว โอ้ตานี้สั้นมากยังไม่เจอผีเลย ไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะมาหรือเปล่านะ ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนละถ้าเขามาผมอาจจะรอแทงให้เขาสัก 2-3 ทีได้อยู่นะ มาเปล่าวะ ไม่มาแน่เลย เดี๋ยวผมออกเลยแล้วกัน ไม่น่ามาแล้วครับผมรอสักพักใหญ่ๆแล้วไปเลย โอ้รอดอีกแล้ว ก็วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พจแมน Channel ด้วยนะจ๊ะ เพื่อนไม่น่ารอดแล้วผมดูทรง โอเคสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย